ກາບສະບາຍດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກແພງກັນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ທັງລາວ ທັງໄທ ແລະ ທັງຕ່າງປະເທດເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ມື້ນີ້ເນາະ ກໍພົບກັບຢູທູບສາວແລມເຊໂນອີກແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ສາວແລມເນາະ ຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຂຶ້ນທາງອູ່ກັນເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປຮັບເບິ່ງຮັບຊົມກັນເລີຍ. ເອົາ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ວິທີເພິ່ນຊິເອົາຕີນລົດໃສ່ ຕີນລົດໃຫຍ່ໃສ່ເນາະ. ລູກຊາຍກໍຫົວແອກໆ ນີ້ ຊິອຸ້ມຍ່າງມາແລ້ວ ເດີນຢູ່ ດີໃຈ <laughs> ໄປຫາຫຼິ້ນນະ. ໃກ້ໆ ເລີຍ. ມີລົດໃຫຍ່ໃສ່ ບໍ່ເຄີຍເຫັນຈັກເທື່ອເນາະລູກເນາະ ບໍ່ເຄີຍເຫັນເນາະ ເພິ່ນເອົາເຂົ້າໄປໄດ້ເນາະ. ຕີນລົດໃຫຍ່ໃສ່ເດ້. <laughs> ຍັງບໍ່ທັນແລ້ວເລີຍເນາະ ເບິ່ງ ເຫັນແລ້ວ. ປ້າຫົວແກກໆ. ເນາະ ພີ່ນ້ອງ ວິທີເພິ່ນເອົາໃສ່ເນາະ.
ໜັກເລີຍ.
<laughs> ເຮົາມີວິທີເນາະ. ຄັກໆ ເຂົ້າທ່າແລ້ວ.
ນີ້ແຫຼະ. ຂໍເນາະ ນີ້ເນາະ. <laughs> ໂອ້ ເບິ່ງຄືວ່າ ຕົງໆ. ໄກ່ຫຼາຍ ຄັກບໍ່ຕາ? ລູກຊາຍກໍເອີ້ນໄດ້ມາຫຼິ້ນ ເຕີມລົມ. ນີ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ວິທີປະກອບຕີນລົດໃຫຍ່ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕອນນີ້ລະເພິ່ນກໍຈະເອົາໄປໃສ່ລົດເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ເນາະ ເພິ່ນກໍເອົາໝໍ້ໄຟມາສາກເນາະ. ລົດ ນີ້ຄືລົດອັນດ້າມເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ລົດດ້າມ 10 ລໍ້ເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ສອງໜ່ວຍໝໍ້ໄຟເພິ່ນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໃສ່ນີ້ເນາະ. ນີ້ແຫຼະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນກຽມຊິໄປເຮັດວຽກເຮັດງານແລ້ວເນາະ. ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ອາກາດກະຮ້ອນອົບອ້າວເປັນພິເສດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ກະໄດ້ເນາະ ລົດລາງກະຫຼາຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ເພິ່ນເຂົ້າມາມື້ເຊົ້ານີ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນແລ່ນເຂົ້າມາເຊັກເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ລົດນ້ຳ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນເຂົ້າມາເຊັກເນາະ ຢູ່ໃນອູ່ເນາະ. ນີ້ຄືລົດດ້າມຄັນທີ 10 ເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນຈອດຢູ່ແຈປ່າເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຮູບຊົງມັນກໍຍັງງາມ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ລົດກໍຍັງໃໝ່ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພິ່ນຮັກສາໄດ້ດີເນາະ ຄົນຂັບເພິ່ນກໍໄດ້ເນາະ ເພິ່ນເຊັກຕະຫຼອດເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ເພິ່ນສາກໝໍ້ໄຟຄາລົດເລີຍເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ເນາະ. ລົດຄັນນີ້ເນາະ ລົດດ້າມເນາະ. ສາກຄາລົດໄວ້ເລີຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໃສ່ຊິມາແລ້ວ ເຈົ້າຂອງລົດເພິ່ນນີ້ເນາະ ສາກໝໍ້ໄຟຖ້າອະໄລທາງນີ້.
ด้าม ฮุนได ยี่ห้อฮุนได ข้างเพิ่นนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะ รถด้ามคันนี้เนาะพ่อพี่น้องจะเป็นรถ ด้ามใหญ่แล้วพ่อพี่น้องตัวนี้เนาะด้ามเพิ่นใหญ่เนาะพ่อพี่น้อง แก่ดินแก่ ทรายได้หลายพ่อพี่น้องด้ามใหญ่เนาะเหมาะ ทางน้ำมันเพิ่นนี่เนาะ ทางมันเพิ่นก็ใหญ่เลย ยังเป็นรถคันยังใหม่อยู่เด้อพ่อพี่น้องรถคันนี้เนาะ เนาะ ยังใหม่หมดเลยเนาะรถเพิ่นเนาะ เพิ่นรักษาได้ดีเนาะพ่อพี่น้องเนาะ รถเบอร์12พ่อพี่น้องเนาะ เจ้าของเพิ่นก็จะใกล้จะมาแล้วเนาะ <laughs> ยางเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เนาะ คือด้านหลังของเพิ่นเนาะพ่อพี่น้อง ทางหลังด้ามเพิ่นเนาะ เพิ่นมานี่เพิ่นก็ได้เสกแล้วรถคันนี้เนาะพ่อพี่น้อง ก่อนจะออกไปเฮ็ดเวียกเพิ่นต้องขึ้นไปเขาอู่ก่อนเนาะเสกก่อนเนาะ เสกเบรกเนาะ ติดจักเบิ่งเนาะ จุดใดบ่คักเพิ่นก็ได้ซ่อมเพิ่นก็ได้แปลงเติมเพิ่นยังปล่อยออกไปเนาะพ่อพี่น้อง เนาะ <laughs> นี่คือเฮือนพ่อพี่น้องเนาะเพิ่นตั้งใหม่เนาะ จะมีหมู่มาอยู่เป็น เพื่อนและของสแลมกับพ่อพี่น้องเนาะ <laughs> เพิ่นมาปลูกเฮือนอยู่นี่พ่อพี่น้องเนาะ เพิ่นมาอยู่เป็นครอบครัวเนาะเพิ่นมากับเมียเพิ่นพ่อพี่น้องเนาะ นี่แหละพ่อพี่น้องเนาะอยู่จุ่มกันเนาะจะ บ่เป็นตาย้านเด้ <laughs> อยู่แคมป์ป่าเย็นพ่อพี่น้องเนาะอากาศเย็นเนาะ ด้านหน้าเนาะพ่อพี่น้องเนาะ อยู่แบบง่ายๆแบบนี้พ่อพี่น้อง เรียบง่ายดี เห็นเนาะโอ้เฮาบ่ได้อยู่กับที่เฮายังสิได้มีย้ายไปเนาะพี่น้องเนาะ มีโครงการก็ย้ายไปโครงการใหม่ต่อพี่น้องเนาะเพิ่นก็เฮ็ดพอได้อยู่นี่แหละพ่อพี่น้องเนาะอยู่แคมป์ป่าเนาะเพิ่นเฮ็ดแล้วสร้างแล้วเพิ่นก็สิถางป่าแถวนี้แหละพ่อพี่น้องแถวแรบเฮือนเพิ่นเนาะ แล้วพ่อพี่น้องเอ้ย บางคนเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นสิบ่รู้จักเนาะ เพราะว่าบริษัทอยู่นี่เนาะ บริษัทเลข 8 เพิ่นเลี้ยงผัวเมียเนาะ เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าให้นำเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไปอยู่นำผัวได้เนาะ อยู่นี่เนาะ อยู่ฟรีกินฟรีพ่อแม่พี่น้องเนาะ เงินเดือนเพิ่นก็ไล่ให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกะผัวเฮาเฮ็ดเวียก เฮาอยู่เอาลูกเอาเต้า เฮาก็ได้กินเงินพ่อแม่พี่น้องเนาะ ได้เงินนำผัวหั้นแหละพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เนาะ <laughs> ให้ข้าวกินน่ะเพิ่นเลี้ยงทั้งลูกทั้งผัวทั้งเมียเพิ่นเลี้ยงเนาะ <laughs> นี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง อยู่กับธรรมชาติไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ บางเทื่อเมียบางคนเพิ่นก็มา เพิ่นก็ขายเครื่องพ่อแม่พี่น้องเนาะ ขายเครื่องหาเงินเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่ย้ายไปเรื่อยๆ เนาะ ก็บ่ได้อยู่กับที่แบบนี้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เห็นหลายหม่องหลายที่แหล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ ฝากกดติดตามช่องสาวแรมแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพื่อบ่อยากพลาดคลิปจากสาวแรมเด้อ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เนาะ สาวแรมก็มาเบิ่ง พาพ่อแม่พี่น้องมาอัปเดตเบิ่งเสาม้าลายพ่อแม่พี่น้องเนาะ หรือว่าหลักม้าลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อยู่นี่ก็ยังหลายอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่เนาะ เพิ่นเฮ็ดไว้เนาะ ยังหลายเติบเนาะ ไว้ใส่ทางนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮ็ดทางนี่เนาะ เฮ็ดทางแล้วเนาะ เพิ่นก็เอาหลักม้าลายไปฝังใส่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อันตัวนี้น่ะคือร่างมันเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ เป็นเหล็กนี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวแรมพาไปเบิ่ง นี่พ่อแม่พี่น้อง เป็นเหล็กเนาะ เด้ เป็นเหล็กนี่พ่อแม่พี่น้อง เป็นร่างเนาะ เขาเจ้าฮ้องว่าร่าง ร่างหลักเนาะ เฮ็ดหลักม้าลายเนาะ เป็นมีร่างเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่เนาะ มีหินเนาะ มีหิน ที่เพิ่นสิเทหลักม้าลายพ่อแม่พี่น้อง กองอยู่นี่เนาะ มีหินมีปูนเนาะ ตัวนั้นมันจะคืออันนั้นเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ หม้อแบ่งไฟใหญ่ หม้อแบ่งไฟเนาะ ที่มันเพแล้วเนาะ เขาเจ้าเอาน้ำมาใส่พ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นเอามาไว้ใส่น้ำ
<laughs>
ปูนเพิ่นก็โม่เอาเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เพิ่นเอาใส่เตาโม่แล้วเพิ่นก็กอย แล้วเพิ่นก็เอามาถอกใส่หลักม้าลายพ่อพี่น้องเนาะ ใส่เตาโม่ข้างในเนาะ ที่กอยปูนก็เนาะ และหลักม้าลายก็พุ้น หลายอยู่พ่อพี่น้องเนาะ เพิ่นเฮ็ดใหม่เพิ่มพ่อพี่น้องเนาะ แต่เก่าก็ยังหมดเนาะ เพิ่นเอาออกไปนอกเนาะ เพิ่นเอาไปฝังแล้วเนาะ บัดนี้บ่พอแล้วเพิ่นมาเฮ็ดเพิ่มอีกเนาะพ่อพี่น้อง แล้วเนาะ มาเบิ่งนี่พ่อพี่น้องสาวแรมสิพาพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งอัน เตาอันนี้เนาะ หม้อไผ่พ่อแม่พี่น้องเนาะ เด้หม้อแบ่งไฟพ่อพี่น้องเพิ่นมาไว้ใส่น้ำพ่อพี่น้องเนาะ ว่ามันเพเนาะ เพิ่นก็เลยเอาน้ำใส่ไว้เนาะ มาโม่ใส่ปูนนี่แหละพ่อพี่น้องเนาะประกอบใส่กันโม่ปูนเนาะ ยังตั้งหลายเลย หนักเนาะ หัวทางเรียบร้อย เพิ่นป้ายเขียนป้ายใส่เขตสงวนทางนี่เนาะพ่อพี่น้องเนาะ รถพ่อพี่น้องเนาะ เพิ่นเล่นไวอะลี เล่นไปเอา หินพ่อพี่น้องเนาะอยู่โรงงานระเบิดหินเนาะ เพิ่นเล่นไวอีหลีช่วงนี้พ่อพี่น้องรถเนาะ และแต่ละมื้อแต่ละเว้นกันเนาะพ่อพี่น้องรถรางก็แล่นบึ้นๆๆอยู่เนาะบ่ขาดสายเนาะแต่ละมื้อแต่ละเว้นก็ได้ อยู่ในอู่เพิ่นก็แปลงรถพวกนี้เนาะพ่อพี่น้อง สแลมหากออกมาแต่อู่พ่อพี่น้องเนาะ แปลงรถแปลงร่างคือเก่านั่นแหละพ่อพี่น้องเนาะ อ้อมแอมตูบนอนเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องอยู่นี่เนาะ ตูบผักตูบเศร้าเพิ่นแหละพ่อพี่น้อง คนกำลังมาคนกำลังมาหลายช่วงนี้ รถล่างกันหลายเพเนาะพ่อพี่น้องก็ได้เสกได้แปลงเปลี่ยนตีนเมื่อกี้นี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะ เพิ่นเปลี่ยนตีนสิใส่รถพ่อพี่น้องเนาะสแลมออกมาพ่อพี่น้อง เพราะใกล้หลายบ่ได้พ่อพี่น้องเนาะเพราะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะมันสิเสาะโซนเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะ แน่พ่อพี่น้องเอ้ย รถล่างก็ได้เนาะ อยู่สะเงือสะง่าอยู่ <laughs> รถน้ำเพิ่นมื้อนี้เนาะเพิ่นเช็ครถน้ำเปลี่ยนตีนรถน้ำพ่อพี่น้อง มื้อนี้รถลากเพิ่นก็ออกไปนอกเพิ่นเนาะไปเฮ็ดเวียกอยู่นอกเพิ่นก็มีเนาะพี่เนาะรถลากก็ได้เนาะแต่ตอนนี้ก็ผู้เพิ่นเคยขับรถลากก็เพิ่นมาเปลี่ยนมาขับรถน้ำพ่อพี่น้องเพราะว่าบ่มีคนขับรถน้ำเนาะ น้ำสีดทาง เช็ครถน้ำ3คันพ่อพี่น้องมื้อนี้เนาะ ภาพเดียวเลยพ่อพี่น้องเอ้ย เทิงพุ่นเนาะ อ้าวพ่อแม่พี่น้องว่าเฮานี่ก็ถึงเวลาส่งมาพาควรแล้วเด้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวแนมสิขอกราบลาพ่อแม่พี่น้องกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดติดตามกดกระดิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อบ่อยากพลาดคลิปใหม่จากสาวแรมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ พบกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องสำบายดี ใกล้ๆ เลย